สวัสดีครับชาวเจาะลูกหนังครับวันนี้ก็มีทัศนฟุตบอลมาฝากกันนะครับห้าคู่ครับในคืนวันพุธครับที่ เจ็ด พฤษภาคมนะครับเริ่มกันที่ซาอุดิลีกครับซึ่งอัลอาลีครับทีมแชมป์สโมสรเอเชียทีมล่าสุดนะครับจะเปิดบ้านพบกับอัลตาวอนนะครับคู่นี้ก็ถือว่าเป็นคู่ที่น่าสนใจครับอัลอาลีก็เตรียมที่จะกลับมาฉลองแชมป์ต่อหน้าแฟนบอลครับเอาถ้วยมาโชว์แน่นอนครับในเกมนี้อัลอาลีมักจะทำได้ดีครับในการเจออัลตาวอนครับสามเกมหลังสุดเป็นอัลอาลีที่ชนะอัลตาวอนมาตลอดนะครับแต่ว่าสกอร์อาจจะยังไม่ขาดบ้างนะครับก็เชื่อว่าเกมนี้ครับแม้ว่าอัลอาลีจะเป็นแชมป์เอเชียแต่อัลตาวอนนั้นก็น่าจะรู้วิธีครับในการรับมือกับอัลอาลีอย่างดีครับเกมนี้เชื่อว่าอัลอาลีนั้นก็มีสิทธิ์แค่เฉือนนะครับเอาชนะอัลตาวอนได้ครับขอให้อัลอาลีชนะไปสองต่อหนึ่งครับคู่นี้คู่ต่อมาครับเป็นฟุตบอลถ้วยครับของเดนมาร์กนะครับซิลเคบอกครับจะเปิดบ้านพบกับบรอนบี้ครับคู่นี้เกมแรกเสมอกันมา สามสาม นะครับเกมที่สองนี่ก็มาเล่นกันที่บ้านของซิลเคบอกบ้างนะครับซิลเคบอกในฟอร์มล่าสุดเสมอกับเวลเย่มา หนึ่งหนึ่ง ครับในลีกนะครับขณะที่บอนบี้เปิดบ้านแพ้โคเปนเฮเกนมาศูนย์ต่อสามครับคู่นี้ก็มองว่าทางด้านบอนบี้ถ้าดูสถิติแล้วนั้นจะทำได้ดีกับซิลเคบอกครับในการเจอกันนะครับแต่เชื่อว่าเกมนี้ซิลเคบอกก็กำลังอยู่ในช่วงฟอร์มที่ดีครับเชื่อว่าซิลเคบอกก็น่าจะชนะบอนบี้ได้ครับสองประตูต่อหนึ่งคู่ที่สามครับเป็นศึกโอเบอร์ลีกาของเยอรมนีครับลีกาสามนะครับซึ่งเป็นการพบกันระหว่างอุนเทอร์ฮัคคิงครับจะเจอกับทางด้านฮันซ่ารอสต็อกครับทั้งสองทีมก็ถือว่าเป็นทีมที่เคยมีประสบการณ์ผ่านบุนเดสลีกามาด้วยกันทั้งคู่นะครับแต่ในฟอร์มล่าสุดของอุนเทอร์ฮัคคิงนั้นพวกเขาสี่เกมหลังสุดไม่ชนะใครเลยครับเสมอสามแล้วก็แพ้หนึ่งขณะที่ทางด้านฮันซ่ารอสต็อกนั้นแพ้เกมเดียวและชนะมาสามเกมติดเลยครับจากสามเกมหลังสุดนะครับก็เชื่อว่าเกมนี้ฮันซ่ารอสต็อกอยู่ในภาพฟอร์มที่ดีกว่าครับก็เชื่อว่ารอสต็อกน่าจะมีความพร้อมครับในการที่จะบุกมาเอาชนะอุนเทอร์ฮัคคิงถึงบ้านได้ครับเกมนี้เชื่อว่าฮันซ่าชนะได้ครับ สองศูนย์ ครับส่วนคู่ต่อมาก็กลับไปที่ซาอุดิอาระเบียครับเป็นคู่ของอัลนาเซอร์ครับที่จะลงสนามพบกับอัลอิติฮัดครับถือเป็นคู่เอกนะครับเล่นในเวลาตีหนึ่งนะครับอัลนาเซอร์เกมล่าสุดก็เล่นใน เอ ซี แอล นะครับในแชมเปี้ยนลีกอีลิทนะครับพวกเขาแพ้กับคาวาซากิฟรอนตาเล่ไปนะครับสองต่อสามในรอบรองชนะเลิศส่วนอัลอิติฮัดนั้นพวกเขาไม่ได้ไปเล่นในแชมเปี้ยนลีกนะครับเกมล่าสุดอัลอิติฮัดก็ชนะอัลอิติฟักไปสามต่อสองครับคู่นี้สถิติถือว่าสูสีครับแต่ว่าอัลนาเซอร์เล่นในบ้านเมื่อไหร่ก็ทำได้ดีกับอัลอิติฮัดอยู่ตลอดเวลานะครับในช่วงหลังครับก็เชื่อว่าเกมนี้อัลนาเซอร์ของคริสเตียโนโรนัลโดน่าจะมีโอกาสเฉือนเอาชนะอัลอิติฮัดได้ครับสองประตูต่อหนึ่งครับคู่สุดท้ายครับเป็นศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับเกมรอบรองชนะเลิศนัดที่สองนะครับซึ่งทางด้านปารีสแซงต์แชร์กแมงครับจะเป็นเจ้าบ้านมากครับพบกับอาร์เซนอลนะครับเกมที่แล้วเจอกันที่เอมิเรตสเตเดียมเปแอสเชบุกไปชนะมาครับหนึ่งต่อศูนย์ครับได้เปรียบเยอะเลยครับเกมนี้ได้ทั้งประตูที่ได้เปรียบอยู่ครับแล้วก็เล่นในบ้านด้วยกับเปแอสเชมาเจออาร์เซนอลที่เหมือนกับตอนนี้หลังชนฝาเลยครับต้องเดินหน้าเอาประตูให้ได้ครับถ้าทำไม่ได้ก่อนนี่ก็มีวุ่นเหมือนกันครับเชื่อว่าเกมนี้ลูกเกมจะเป็นในแนวทางที่ว่าต่างผัดกรุบครับเหมือนเดิมนะครับก็อยู่ที่ใครจะได้เปรียบเสียเปรียบใครจะใช้โอกาสไม่เปลืองกว่ากันครับซึ่งเชื่อว่าเปแอสเชที่กำลังมีความสดมีความมั่นใจครับก็น่าจะเปิดบ้านเอาชนะย้ำแค้นอาร์เซนอลได้ครับสองประตูต่อหนึ่งครับคู่นี้ก็ขอเลือกเปแอสเชครับก็นี่คือทั้งหมดครับของฟอร์วันนี้ครับ